เคยไหม อยู่คนเดียวเมื่อไหร่ ความคิดลบก็ผุดขึ้นมาเต็มหัว เราไม่ดีพอหรอก เราน่ารำคาญหรือเปล่า ทำไมชีวิตเราถึงเป็นแบบนี้ เราดูไม่มีค่าเลย บางครั้ง คุณไม่ได้เจออะไรเลวร้ายหรอก แค่ตื่นมาก็รู้สึกไม่ชอบตัวเองโดยไม่มีเหตุผล ความรู้สึกพวกนี้มันเงียบแต่กัดกินใจเราแบบไม่รู้ตัว ผมอยากบอกอะไรคุณสั้นๆ ตรงนี้เลยนะ ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ตอนนี้ คุณไม่ได้แปลกและไม่ได้อยู่คนเดียว หลายคนกำลังรู้สึกแบบเดียวกับคุณ บางคนยิ้มอยู่ทุกวัน แต่ในใจกลับไม่ชอบตัวเองเลย บางคนเก่งมาก แต่ข้างในรู้สึกเหมือนล้มเหลว บางคนเป็นคนดีแค่ไหน แต่กลับพูดกับตัวเองร้ายยิ่งกว่าศัตรู ความคิดลบพวกนี้ไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ มันแค่บอกว่าคุณยังไม่เข้าใจวิธีดูแลใจตัวเองก็แค่นั้นเอง เพราะเราไม่เคยมีใครสอนเราว่าเราจะรับมือกับเสียงในหัวยังไง โดยเฉพาะเสียงที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่น่ารักพอจะถูกรัก เราไม่มีค่าพอจะประสบความสำเร็จ เราไม่ใช่คนที่ดีพอจะมีความสุข แต่ข่าวดีคือ คุณเปลี่ยนความคิดพวกนี้ได้ คุณเปลี่ยนวิธีพูดกับตัวเองได้ คุณเปลี่ยนเสียงในหัวให้กลายเป็นเพื่อนที่เข้าใจแทนศัตรูได้ และคลิปนี้จะพาคุณไปทีละขั้น ไม่มีโลกสวย ไม่มีดราม่า แค่ค่อยๆเปลี่ยนวิธีคิด ด้วยวิธีที่คุณทำได้จริง ลองสังเกตดูไหม ความคิดลบมันไม่ใช่ว่าจู่ๆก็โผล่มา แต่มันมาจากสิ่งที่เราสะสมในใจ ทั้งอดีต ทั้งปัจจุบัน เช่น คำพูดแรงๆที่เคยได้ยิน การเปรียบเทียบที่ฝังลึก หรือบาดแผลที่ยังไม่เคยหาย พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า จิตย่อมเศร้าหมองเพราะอาสวะ อาสวะ แปลว่า กิเลสที่หมักหมมฝังใจ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ ความคิดลบที่เรายังไม่รู้ทันมัน มันเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่ปัญหาคือเราไปยึดมันไว้ เราคิดว่าเสียงในหัวเรานี่แหละคือตัวตนของเรา ทั้งที่จริงมันก็แค่อนัตตา หรือสิ่งที่ไม่ใช่เราเลยด้วยซ้ำ พระพุทธองค์ตรัสอีกว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา ความคิดลบก็เช่นกัน มันแค่แวบขึ้นมา แล้วก็ผ่านไป แต่ถ้าเราดึงมันไว้ มันก็อยู่กับเรานาน เหมือนจับถ่านไฟไว้ แล้วถามว่าทำไมมือถึงพอง ทางออกคือ รู้ทัน ในธรรมะพระองค์สอนว่า สติมาปหานัง การมีสติคือการละความเศร้าหมองได้ ลองฝึกง่ายๆ เวลาที่ความคิดลบมา อย่าด่าตัวเองว่าทำไมเราคิดลบอีกแล้ว แต่ให้ใช้สติรับรู้มันเฉยๆว่า ตอนนี้เรากำลังมีความคิดลบนะ มันไม่ใช่ความจริง มันแค่ผ่านมา แล้วใจเราจะไม่ไหลตามมันไป นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการหลุดจากความคิดลบแบบธรรมะ ลองถามตัวเองตรงๆดู เวลาความคิดลบมันโผล่มา คุณทำยังไง บางคนพยายามไล่มันออก บางคนปล่อยให้มันพาใจดำดิ่ง บางคนไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่ากำลังคิดลบอยู่ พระพุทธเจ้าจึงสอนสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก เรียกว่า สติ ซึ่งไม่ใช่แค่ระลึกได้ว่า ฉันกำลังคิดลบอยู่ แต่หมายถึงการรู้ตัวอย่างไม่ตัดสิน เหมือนเป็นผู้สังเกต ไม่ใช่เหยื่อของความคิด ความคิดลบมันไม่ผิด แต่เราต้องไม่หลงเชื่อมัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัพพปาปัสสะอกรณัง แปลว่า การไม่ทำชั่วทั้งปวง เป็นธรรมะอย่างยิ่ง การด่าตัวเอง คิดร้ายกับตัวเอง ก็คือการทำร้ายตัวเอง ซึ่งถือเป็นอกุศลกรรมทางใจ แม้ไม่มีใครเห็น แต่มันบั่นทอนเราทีละนิด เหมือนหยดน้ำที่ตกใส่หินทุกวัน สุดท้ายมันก็เจาะเป็นรูได้ ลองดูตัวอย่างนี้ 1. สมมุติคุณเพิ่งทำพลาด ความคิดมา เห็นไหม ฉันมันโง่ 2. สติ หยุดหนึ่งวิแล้วถามว่า จริงเหรอ ฉันโง่จริง ๆ หรือฉันแค่กำลังรู้สึกแย่ 3. ใจจะเริ่มเบาลง เพราะคุณไม่ได้พาตัวเองดำดิ่งไปตามมันทันที วิธีฝึกรู้ทันความคิดลบในแบบพุทธ 1. ตั้งชื่อให้มันเลย เช่น เวลาคิดว่า เราคงไม่มีใครรัก ให้บอกในใจว่า นี่คือความคิดลบเรื่องคุณค่า แล้วมองมันเหมือนเมฆบนฟ้าลอยมา ลอยมา แล้วเดี๋ยวมันก็ลอยไป 2. หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า นี่คือแค่ความคิดไม่ใช่ความจริง เพราะความคิดเปลี่ยนได้ทุกวัน ความจริงเท่านั้นที่ไม่เปลี่ยน 3. ถามกลับแบบพระพุทธเจ้าเคยใช้ ในพระสูตรมีการถามเพื่อพิจารณาความคิดเช่น คิดแบบนี้แล้วจิตสงบหรือกระสับกระส่าย ความคิดนี้พาไปสู่ปัญญาหรือความเศร้า ถ้าคำตอบคือ พาไปหาความทุกข์ ก็วางมันไว้เลยครับ สิ่งใดไม่เป็นประโยชน์ ไม่ใช่สาระ ไม่ใช่ธรรมะ พึงละเสีย พระไตรปิฎกมัชฌิมนิกาย นั่นหมายถึง คุณไม่จำเป็นต้องผลักไสความคิดลบ แค่รู้ว่าไม่จำเป็นต้องเก็บมันไว้ เหมือนคุณไม่ต้องเก็บใบไม้แห้งทุกใบที่ตกใส่มือ เมื่อฝึกบ่อยๆ ใจจะเริ่มแยกแยะออก แยกออกว่า อันนี้คือความคิด ไม่ใช่ฉันเป็นแบบนั้นจริงๆ พอแยกได้ ความคิดลบมันจะไม่มีพลัง เหมือนงูไม่มีพิษ มันยังอยู่ แต่เราไม่กลัว ไม่เจ็บ
จงเมตตาต่อตัวเอง ในวันที่ใจมันเกลียดตัวเองเต็มที่ บางวัน คุณอาจตื่นมาพร้อมความรู้สึกแย่กับตัวเอง รู้สึกไร้ค่า รู้สึกผิด รู้สึกว่าทำอะไรก็พัง และเสียงในหัวก็ตะโกนใส่ว่า เราแย่เกินไปแล้ว เราน่าสมเพชที่สุด เราคงไม่มีใครรักได้จริงๆหรอก มันคือวันที่ใจไม่ได้ต้องการคำปลอบใจ แต่มันต้องการใครสักคนที่จะไม่ซ้ำเติมมัน และวันนั้น คนคนนั้นควรจะเป็นตัวคุณเอง พระพุทธเจ้าสอนเมตตาเริ่มที่ตัวเราก่อน พระองค์ตรัสไว้ในเมตตาสูตรว่า ตนแลเป็นที่รักของตน บุคคลผู้รู้คุณย่อมไม่เบียดเบียนตนเอง แปลง่ายๆคือ ถ้ารู้ว่าตัวเองมีค่า จะไม่พูด ไม่คิด ไม่ทำอะไรที่ทำร้ายตัวเองเลย แต่คนเราหลายคนกลับทำตรงกันข้าม คือพูดกับตัวเองด้วยคำที่รุนแรงที่สุด ทั้งที่ไม่เคยพูดแบบนั้นกับใครเลย เคยลองสังเกตไหม เพื่อนผิดพลาด เราปลอบ คนอื่นเสียใจ เราให้กำลังใจ แต่พอตัวเองผิดพลาด เราด่าแบบไม่มีชิ้นดี ทำไมล่ะ เพราะเราลืมให้เมตตากับตัวเอง ทั้งที่พระพุทธเจ้าสอนว่า จงแผ่เมตตายังตนเองก่อน แล้วจึงแผ่ไปยังผู้อื่น เมตตาภาวนาในอานาปานสติสูตร ฝึกเมตตาให้ตัวเองอย่างไร 1. พูดกับตัวเองเหมือนพูดกับคนที่เรารัก ถ้าคนที่เรารักพลาด เราจะพูดว่า ไม่เป็นไรนะ คนเราผิดพลาดได้ แล้วทำไมกับตัวเองถึงพูดว่า แย่ที่สุดเลย ทำอะไรไม่ได้เรื่องเลย เปลี่ยนเถอะครับ คุณก็ควรได้รับคำพูดแบบเดียวกันนั้น 2. ใช้บทแผ่เมตตาให้ตัวเองแบบที่เข้าใจง่าย คุณไม่ต้องใช้ถ้อยคำซับซ้อนก็ได้ แค่หลับตาแล้วพูดกับใจตัวเองว่า ขอให้ฉันพ้นจากความเกลียดตัวเอง ขอให้ฉันให้อภัยตัวเอง ขอให้ฉันเห็นค่าของชีวิตตัวเองอีกครั้ง พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราหนีปัญหา แต่สอนให้เราอยู่กับมันด้วยใจที่เมตตา พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ผู้ใดมีเมตตาในใจ ผู้นั้นย่อมมีแสงสว่างในจิต และแสงสว่างดวงแรกควรเริ่มจากจุดเล็กๆในใจเราเอง แม้จะยังไม่รักตัวเองทั้งหมด แต่แค่เริ่มหัดอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้นสักนิด ก็ถือว่าเราเริ่มเดินออกจากความมืดแล้ว จะอยู่กับความล้มเหลวยังไง โดยไม่เฆี่ยนตัวเองซ้ำๆ บางครั้งสิ่งที่ทำให้เจ็บไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือสิ่งที่เราพูดกับตัวเองหลังจากนั้น ฉันมันล้มเหลวซ้ำซาก คงไม่มีวันดีขึ้นหรอก ดูคนอื่นสิ เขาไปไกลกันหมดแล้ว เสียงพวกนี้ไม่เคยมาช่วยเราลุก มันแค่ซ้ำเติม จนเรารู้สึกว่าไม่สมควรแม้แต่จะพยายามอีก พระพุทธเจ้ามองความล้มเหลวว่าเป็นธรรมดา สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา บทนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในอนิจจลักขณสูตร แปลว่า ความสำเร็จเกิดขึ้นได้ ความล้มเหลวก็เกิดขึ้นได้ ไม่มีอะไรที่อยู่กับเราได้ตลอดไป แม้แต่ความผิดพลาดก็แค่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว ลองนึกภาพนี้ ถ้าอิฐก้อนหนึ่งแตก คุณจะโยนทิ้งทั้งกำแพงไหม ไม่ใช่ คุณแค่เปลี่ยนมันแล้วต่อไปเรื่อยๆ ชีวิตก็แบบนั้นแหละ ความล้มเหลวเป็นแค่เหตุการณ์หนึ่ง ไม่ใช่ตัวตนของคุณ สิ่งที่ทำให้เจ็บซ้ำคือการวนในวัฏฏะความคิดลบ ในธรรมะเรียกว่า วัฏฏะสงสารทางใจ เช่น 1. ความล้มเหลว 2. การด่าตัวเอง 3. เสียกำลังใจ
4. ไม่กล้าทำใหม่ 5. ความล้มเหลวซ้ำๆ 6. การด่าตัวเองหนักขึ้น และวนอยู่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ผู้ใดรู้ความจริงของโลกย่อมหลุดจากวัฏฏะ หมายความว่า ถ้าเรามองเห็นว่าทุกอย่างเกิดดับได้ เราก็จะไม่จมอยู่กับมัน วิธีอยู่กับความล้มเหลวแบบมีธรรมะ 1. เปลี่ยนคำพูดกับตัวเอง จากฉันพลาดอีกแล้ว เป็น นี่คือบทเรียนใหม่ของฉัน จากฉันแย่มาก เป็น ฉันยังดีไม่พอ แต่กำลังดีขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสในบทสังยุตตนิกายไว้ว่า วาจาที่เปี่ยมด้วยเมตตาคือของขวัญอันประเสริฐ แม้จะพูดกับตัวเองก็เป็นของขวัญได้เหมือนกัน 1. เขียนความล้มเหลวลงกระดาษ แล้วเขียนบทเรียนตามด้วย ยกตัวอย่างเช่น ล้มเหลว พูดงาน present แล้วลืมเนื้อหา บทเรียนต้องเตรียมตัวล่วงหน้าแบบซ้อมจริงอีกหนึ่งวัน แค่นี้คุณก็เอาความล้มเหลวมาทำให้โต ไม่ใช่เอามันมาย่ำใจตัวเอง 3. ใช้หลักไตรลักษณ์มองตัวเองอนิจจัง วันนี้ล้มเหลว พรุ่งนี้อาจสำเร็จ ทุกขัง ความผิดหวังมันเจ็บ แต่ไม่จีรัง อนัตตา ฉันไม่ได้เป็นเจ้าของความล้มเหลวนี้ มันแค่ผ่านมา หลักนี้ไม่ใช่แค่ท่อง แต่คือมุมมองใหม่ที่พระพุทธเจ้าตรงให้ไว้ เพื่อพ้นจากความยึดติดในความผิดทั้งหมด ชีวิตมันเรียนรู้ได้ ถ้าเราหยุดโทษตัวเองเสียก่อน คุณอาจยังไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเก่งขึ้น เพราะคุณมัวแต่จ้องดูรอยพลาด แทนที่จะมองระยะทางที่เดินมาได้แล้ว เปลี่ยนมุมมองวันนี้ ความล้มเหลวจะไม่ใช่หลักฐานว่าเราห่วย แต่คือครูที่มาสอนโดยไม่พูด
ถ้าอดีตเราผิดมาก จะให้อภัยตัวเองได้ยังไง ความรู้สึกผิด บางทีมันไม่ใช่ความคิด แต่มันเหมือนน้ำหนักที่กดหัวใจไว้ เรารู้ว่าควรปล่อย แต่ใจมันกลับกอดอดีตไว้แน่น เพราะลึกๆเรารู้สึกว่า ฉันไม่สมควรได้รับการให้อภัย ฉันเคยทำให้คนอื่นเสียใจ ฉันไม่น่าทำสิ่งนั้นเลย คุณไม่ผิดที่รู้สึกแบบนั้น แต่คุณไม่จำเป็นต้องติดอยู่ที่ตรงนั้นตลอดไป พระพุทธเจ้าไม่ได้มองคนที่เคยผิดว่าเลวร้าย พระองค์ตรัสว่า บุคคลที่เห็นความผิดของตนแล้วยอมรับ ย่อมเป็นผู้มีปัญญา อังคุตตรนิกาย นั่นแปลว่า การรู้สึกผิดไม่ใช่เรื่องผิด แต่การยอมให้ความผิดคุมชีวิตไปตลอด นั่นต่างหากที่พระพุทธเจ้าตรัสให้ระวัง ตัวอย่างจริง องคุลิมานฆ่าคนพันศพยังเปลี่ยนได้
หนึ่งในเรื่องธรรมะที่เปลี่ยนใจคนทั้งโลก คือเรื่องขององคุลิมานฆาตกรที่ฆ่าคนมากกว่าพันคน ตอนแรกไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะกลับใจได้ แต่พระพุทธเจ้ากลับเดินเข้าไปหาเขา แล้วตรัสว่า เราหยุดแล้ว องคุลิมาน เจ้าสิยังไม่หยุด บทนี้พระองค์ตรัสไว้ในพระสูตรองคุลิมานเถราพทาน ประโยคนี้เหมือนฟ้าผ่าใส่ใจเขา เพราะเขาเพิ่งตระหนักว่า ความหยุดคือหยุดกรรมชั่วไม่ใช่หยุดอยู่เฉยๆ เขากลายเป็นพระอรหันต์ในภายหลัง แม้อดีตจะเปื้อนเลือด แต่อนาคตกลับใสบริสุทธิ์ด้วยสติและเมตตาต่อตัวเอง ถ้าเราทำผิดในอดีต แต่ยังรู้สึกผิดอยู่ แปลว่าเรายังมีศีลธรรมในใจ และนั่นคือรากฐานของการเริ่มต้นใหม่ เพราะคนที่ไม่เคยรู้สึกผิดเลย คือคนที่ไม่รู้ผิดถูก แต่คุณยังเสียใจ นั่นหมายความว่า คุณมีศักยภาพที่จะไม่ทำผิดอีกแล้ว วิธีให้อภัยตัวเองแบบมีธรรมะ 1. แยกความผิดออกจากความเป็นตัวคุณ สิ่งที่คุณเคยทำเท่ากับการกระทำหนึ่ง แต่คุณเท่ากับคนที่เปลี่ยนแปลงได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการฝึกฝน บทนี้อยู่ธรรมบทไม่ใช่เพราะลืมอดีต แต่เพราะเรียนรู้จากมันอย่างเข้าใจ 2. ทำดีในปัจจุบันเพื่อไม่ให้ความผิดในอดีตเสียเปล่า การไถ่บาปในทางพุทธไม่ใช่การทรมานตัวเอง แต่คือการทำสิ่งดีงามต่อไปอย่างไม่หยุด เหมือนเอาน้ำดีมาล้างน้ำเสีย แม้ล้างไม่หมดในวันเดียว แต่ถ้าเติมดีทุกวัน น้ำเสียจะจางลงเรื่อยๆ 3. ภาวนาแผ่เมตตาให้ตัวเราในอดีต ลองนั่งนิ่ง ๆ แล้วพูดกับใจว่า ขอให้ฉันในอดีตที่ยังไม่เข้าใจได้รับการให้อภัย ขอให้ฉันในปัจจุบันมีปัญญาพอที่จะไม่ทำผิดซ้ำ ขอให้ฉันในอนาคตเติบโตด้วยเมตตาและสติ การภาวนาแบบนี้ไม่ใช่ของเล่น แต่มันค่อยๆเปลี่ยนรากของความคิดในจิตใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าคือทางเดินแห่งโอกาส ไม่ใช่ทางของคนดีเท่านั้น แต่เป็นทางของทุกคนที่อยากดีขึ้น คุณอาจเคยหลงทาง แต่ตราบใดที่ยังหันหน้ากลับมาได้ คุณก็ยังเดินบนเส้นทางของธรรมได้เสมอ
ถ้าใจมันคิดลบไม่หยุด ควบคุมไม่ได้ จะทำยังไงดี บางคนรู้ว่าคิดลบมันไม่ดี แต่ก็อดคิดไม่ได้ มันจะดีขึ้นจริงเหรอ เราแย่ขนาดนี้จะมีทางไหม คิดบวกมันก็แค่หลอกตัวเองหรือเปล่า สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ความคิดลบ แต่คือการปล่อยให้มันหมุนวนแบบไร้สติ จนสุดท้ายกลายเป็นเสียงที่ดังยิ่งกว่าเหตุผล พระพุทธเจ้าสอนให้รู้ทันความคิดแทนที่จะพยายามห้าม บุคคลใดย่อมระลึกถึงจิตของตนด้วยความไม่ประมาท ย่อมรักษาใจตนได้ บทนี้อยู่ในพระไตรปิฎกมหาสติปัฏฐานสูตร แปลให้เข้าใจง่ายก็คือ อย่าพยายามหยุดความคิดลบแบบบังคับ ให้ใช้สติคอยสังเกตว่า ตอนนี้ใจเรากำลังคิดอะไร แล้วดูมันเฉยๆ เพราะเมื่อรู้ทันไม่หลงตาม ค่อยๆเบาลง ถ้าเราเจอความคิดลบแล้วเถียงกลับทันที เฮ้ย ไม่หรอก เราไม่ได้แย่ ต้องหยุดคิด ต้องหยุด บางทีมันไม่ได้หยุด แต่มันกลับยิ่งตอกกลับแรงขึ้น เพราะเราไปขัดขืนแทนที่จะรับรู้ วิธีฝึกหยุดความคิดลบด้วยสติอย่างเข้าใจไม่หลอกตัวเอง วิธีที่ 1 ตั้งชื่อให้ความคิด เช่น โอเค นี่คือความคิดกลัวอนาคต นี่คือเสียงในใจที่ด่าตัวเองอีกแล้ว ตอนนี้กำลังคิดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การตั้งชื่อจะทำให้เราห่างจากความคิดนั้น เหมือนคุณกำลังดูละครในใจแทนที่จะแสดงอยู่ในนั้น ที่สองเอาลมหายใจมาเป็นจุดพักใจ เวลาใจเริ่มคิดลบ ให้ทำสิ่งนี้เบาๆ หายใจเข้า รู้สึกถึงลมผ่านจมูก หายใจออก รู้สึกว่าลมเย็นออกไป นับในใจ 1 หายใจเข้า อีกครั้ง นับ2ไปจนถึง 5 แล้ววนใหม่ อย่าบังคับให้สงบ แค่พาใจกลับมาหาลมหายใจ กลับมาหาตัวเอง นี่คือการฝึกสมาธิอย่างอ่อนโยนที่พระพุทธเจ้าสอน วิธีที่ 3 ไม่ต้องชนะความคิด แค่อยู่กับมันได้โดยไม่เจ็บ เปรียบเหมือนคนยืนดูขบวนรถไฟ แต่ไม่ขึ้นไปนั่งด้วย อุปมาในพระไตรปิฎกใจเราก็แบบนั้น ความคิดลบมาเหมือนรถไฟ
แต่ถ้าเราแค่ยืนดูโดยไม่ขึ้นไป มันก็จะวิ่งผ่านไปในที่สุด อย่าลืมว่าความคิดมันไม่ใช่ความจริง สิ่งที่คิดในหัวมันแค่เสียงจากอดีต ความกลัว หรือความเคยชิน ไม่ใช่ความจริงที่คุณเป็น พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อจิตได้รับการฝึก ย่อมกลายเป็นมิตรของตน บทนี้อยู่ในพระไตรปิฎก จิตของคุณจะกลายเป็นเพื่อนแท้ ถ้าคุณฝึกมันด้วยความเมตตา ไม่ใช่ความเกลียดตัวเอง สุดท้ายนี้ ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ